สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวันวัน ดอทเอเชีย มาติดตามความคืบหน้ากรณีทหารกะเหรี่ยง KNU บุกยึดที่มั่นทางทหารดาร์กวินของกองทัพพม่า ริมแม่น้ำสารวินตรงข้ามอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวว่า เหตุการณ์นี้มีทหารพม่าดับราว สี่สิบ นาย เจ็บ สี่ นาย โดยมี หนึ่ง นายว่ายน้ำหนีตายมายังฝั่งไทยและถูกจับได้ ส่วนทหารกะเหรี่ยง KNU เจ็บ เจ็ดถึงแปด นาย สาหัส สอง นาย ถูกส่งตัวเข้าไทยเช่นกัน เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวชายขอบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันเอกสมภพใจบุญผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่กองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU กองพลที่ ห้า ได้เปิดปฏิบัติการบุกยึดฐานที่มั่นทางทหารดาร์กวินของกองทัพพม่าริมแม่น้ำสารวินชายแดนไทยพม่าด้านอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อเช้ามืดวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้มีชาวบ้านหมู่บ้านท่าตาฝั่งอำเภอแม่สะเรียงบางส่วนต้องอพยพหนีภัยไปอยู่ในลำห้วยว่าตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในความสงบเรียบร้อยแล้ว โดยฝ่ายปกครองเข้าไปดูแลสถานการณ์ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของฝั่งเขาที่เกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์สู้รบได้สงบลงแล้วตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาของวันดังกล่าว และว่าเป็นยุทธวิธีของเขาที่สู้รบกันแต่เรามีหน้าที่ต้องดูแลและเตรียมความพร้อมอยู่แล้วตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆน่ากังวล ไม่มีผู้อพยพจากฝั่งโน้นเข้ามา การเดินเรือในแม่น้ำสารวินก็ยังเป็นปกติ รายงานข่าวระบุด้วยว่าสำหรับเหตุการณ์บุกยึดฐานดาร์กวินของพม่าในครั้งนี้ มีรายงานว่า KNU ได้ใช้ฐานกะเหรี่ยงประมาณ สี่ร้อย นายเข้าโอบพื้นที่ดาร์กวินซึ่งมีฐานพม่ากระจายตัวเป็นจุดๆโดยการส่งโดรนเข้าไปทิ้งระเบิดก่อนจากนั้นจึงให้ทหารบุกโจมตีในเวลา หกนาฬิกาซึ่งปฏิบัติการเป็นไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากไม่ต้องการให้ทหารพม่าส่งเครื่องบินรบเข้ามาช่วยเหลือได้ทันท่วงที โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็สามารถบุกยึดฐานดาร์กวินทั้งหมดไว้ได้ ทั้งนี้หลังจากทหารกะเหรี่ยง KNU ยึดฐานดาร์กวินได้แล้วราว ยี่สิบ นาทีกองทัพพม่าได้ส่งเครื่องบินรบจำนวน ห้า ลำมาวนเวียนอยู่เหนือน่านฟ้าแต่เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยประกอบกับทหารกะเหรี่ยงได้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วและถอนกำลังจนหมดแล้ว ทำให้ไม่มีการทิ้งระเบิด ซึ่งจากการบุกยึดโจมตีครั้งนี้มีทหารพม่าราว สี่สิบ นาย เสียชีวิต และบาดเจ็บ สี่ นาย โดยมีหนึ่งนายว่ายน้ำข้ามมายังหมู่บ้านท่าตาฝั่ง และถูกทหารไทยจับกุม และส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล ขณะที่ทหาร KNU ได้รับบาดเจ็บ เจ็ดถึงแปด นาย โดยมีอาการสาหัส สอง นาย ซึ่งถูกลำเลียงรักษาตัวยังฝั่งไทยเช่นกัน ครับที่มั่นทางทหารนักบินของกองทัพพม่า ริมแม่น้ำสารวิน ชายแดนไทยพม่า ด้านอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นฐานที่สำคัญของทหารพม่า เพราะเป็นจุดกระจายกำลังอาหารและอาวุธ และบวกกับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง จึงคาดว่าทหารพม่าจะต้องมีการเอาคืนทหารกะเหรี่ยงอย่างหนักอย่างแน่นอน ดังนั้นทางการไทยต้องมีการเตรียมรับมือกับผลกระทบกันดีๆครับ